สวัสดีครับ วันนี้ครับรายการ Kevin Bible Explore นะครับมาในหัวข้อที่น่าสนใจมากครับ หัวข้อที่เขาเรียกว่า how to make every day count ครับเรื่องของการนับวันครับว่าในชีวิตของเราเนี่ยวันไหนล่ะที่เป็นวันที่นับได้ในสายพระเนตรของพระเจ้าครับ วันนี้มาในพระวจนะพระเจ้าในตอนพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์ครับบทที่ 6 ข้อที่ 1 ครับ พระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยว่าไว้ในหัวข้อที่น่าสนใจมากครับ บอกว่าในรัชไปในปีที่ 480 หลังจากที่อิสราเอลออกมาจากอียิปต์นับเป็นปีที่ 4 แห่งรัชกาลโซโลมอน ซึ่งตรงกับเดือนคิช ซึ่งเป็นเดือนที่ 2 พระองค์ทรงเริ่มสร้างพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าครับ ตรงไฮไลท์สีแดงครับ บริเวณนี้ครับบอกว่าในปีที่ 480 ครับ หลังจากที่อิสราเอลออกมาจากอียิปต์ครับ หมายว่าเป็นระยะเวลาที่นับจากการที่อิสราเอลออกมาจากอียิปต์ไปจนถึงปีรัชกาลของซาโลมอนในปีที่ 4 ในการครองราชย์ครับ ถ้ามาดูเป็นกราฟครับ หลังจากอิสราเอลออกจากมาอียิปต์ครับ พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าใช้เวลาทั้งหมด 480 ปีครับ จนถึงสมัยของกษัตริย์โซโลมอนนะครับ แต่ว่าครับมีเรื่องน่าสนใจในพระวจนะพระเจ้าครับในพระธรรมกิจการครับ บทที่ 13 ครับข้อที่ 18 ถึง 22 นะครับ อยากให้พวกเราตั้งใจดูนะครับ ในเรื่องของตัวเลขครับ บอกว่ายังไงบ้างครับ บริบทตอนนี้ครับเป็นตอนที่อาจารย์เปาโลครับกำลังพูดถึงประวัติศาสตร์ของประเทศอิสราเอลครับ พระคัมภีร์บอกว่าครับพระองค์ทรงอดทนต่อพฤติกรรมของเหล่าบรรพบุรุษเป็นเวลา 40 ปีในถิ่นกันดารครับ ในตอนถิ่นทุรกันดารครับอิสราเอลอยู่ในถิ่นทุรกันดารพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าอยู่ 40 ปีครับ หลังจากออกมาจากอียิปต์ไปถึงถิ่นทุรกันดารก่อนเข้าคานาอันครับใช้เวลา 40 ปี หลังจากเข้าไปในดินแดนพันธสัญญาเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าทรงโค่น7ประชาชาติในคานาอันประทานดินแดนของพวกเขาเป็นกรรมสิทธิ์ของประชากรของพระองค์ครับ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้อยู่ในช่วงเวลา 450 ปีครับ ตั้งแต่สมัยเริ่มเข้าไปดินแดนพันธสัญญาถึงช่วงที่ เป็นผู้วินิจฉัยคนสุดท้ายหรือซามูเอลเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าใช้เวลาทั้งหมด 450 ปีครับ เริ่มจะเห็นตัวเลขอะไรบางอย่างที่แตกต่างใช่แล้วใช่ไหมครับ หลังจากนั้นครับ อิสราเอลก็ร้องขอครับว่าเขาอยากมีกษัตริย์เหมือนชาติอื่นบ้างครับ พระเจ้าก็ทรงโปรดอนุญาตครับ ก็เลยประทานซาอูลบุตรคิชแห่งตระกูลเบนยามินครับให้ปกครองอิสราเอลอยู่ถึง 40 ปีครับ หลังจากนั้นครับกษัตริย์ซาอูลก็ทำผิดต่อพระเจ้าครับโดยการที่ไม่เชื่อฟัง สุดท้าย ซามูเอลก็ถูก บอกว่าการเจิมหรือว่าการถอดถอนนั้นมาถึงชีวิตของซาอูลแล้วก็แต่งตั้งกษัตริย์ดาวิดครับ ขึ้นมาเป็นคนที่ปกครองประเทศอิสราเอลอีก 40 ปีครับตามประวัติศาสตร์ ถ้านับมาถึงสมัยของกษัตริย์โซโลมอนครับปีรัชกาลที่ 4 ในปีเริ่มต้น หมายความว่าช่วงระยะเวลาหลังจากที่ดาวิดหมดการครองราชย์ก็อีก 3 ปีครับที่โซโลมอนนั้นครองราชย์มาถึงตอนการสร้างพระนิเวศเป็นครั้งแรกครับ ถ้าเราสังเกตครับตัวเลขตัวนี้ครับ ถ้าเราบวกกันจริงๆครับ ลองดูอีกทีนะครับเป็นภาพแอนิเมชันจะได้ชัดเจนขึ้น อียิปต์อยู่ในถิ่นทุรกันดารครับ40 ปีครับหลังจากนั้นครับอิสราเอลก็เข้าสมัยของผู้วินิจฉัยครับ450 ปี มาในยุคกษัตริย์ซาอูลอีก40 ปีครับ ตามมาด้วยสมัยของกษัตริย์ดาวิดอีก40 ปี แล้ว3 ปีแรกในรัชสมัยของโซโลมอนครับ ถ้ารวมตัวเลขจริงๆครับพระคัมภีร์ในพระธรรมกิจการตอนนี้รวมตัวเลขได้ระยะเวลาแตกต่างกับพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์ครับ เพราะว่าใช้เวลารวมตั้งแต่ออกจากถิ่นทุรกันดารจากอียิปต์เนี่ยมาถึงสมัยกษัตริย์ซาโลมอนครับใช้เวลาถึง573 ปีครับ มีคำถามขึ้นมาทันทีครับว่าพระคัมภีร์ผิดพลาดหรือเปล่าครับในการที่บันทึก หรือว่าเป็นความขัดแย้งที่เราจะจับได้หรือเปล่าครับว่าพระวจนะพระเจ้านั้นเป็นเท็จครับ เพราะว่าส่วนต่างครับระหว่างพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์กับพระธรรมกิจการครับต่างกันถึง93 ปีครับ มาถึงตรงนี้ครับ บริบทที่แตกต่างกันครับ มันมีสิ่งหนึ่งที่ น่าสนใจมากๆก็คือว่ามีวันคืนที่พระเจ้าไม่นับครับ ในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่6ข้อที่1เนี่ย480 ปีเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าพูดครับ บอกว่าจากออกจากอียิปต์มาถึงกษัตริย์โซโลมอนสร้างพระวิหารใช้เวลาถึง480 ปีครับ แต่ครับ ในพระธรรมกิจการบทที่13ข้อ18ถึง22ครับอาจารย์เปาโลเนี่ยเล่าบริบทตามประวัติศาสตร์จริงๆครับ ว่าระยะเวลาที่ถูกนับจริงๆตามประวัติศาสตร์ครับ ตั้งแต่อิสราเอลออกจากอียิปต์จนมาถึงยุคของซาโลมอนครับใช้เวลา573 ปีตามประวัติศาสตร์จริงๆครับ แต่มุมมองก็คือว่าพระเจ้าไม่ทรงโปรดนับ93 ปีครับ ทำไมล่ะครับ เราต้องมาดูครับว่า ปีเหล่านี้นี่ครับหายไปตรงไหนครับ หลายครั้งครับชีวิตคริสเตียนครับก็ มีช่วงเวลาที่พระเจ้าไม่ได้ทรงนับในสายพระเนตรของพระเจ้าครับ เรามาดูกันครับว่าปีเหล่านี้หายไปที่ไหนกันครับ ปีเหล่านี้ครับหายไปในช่วงของพระธรรมผู้วินิจฉัยครับ ในสมัยผู้วินิจฉัยครับอิสราเอลครับหันไปจากพระเจ้าไปนับถือพระอื่นๆและกลายไปเป็นเมืองขึ้นถึง5ครั้งครับ และแต่ละครั้งมีการระบุระยะเวลาที่ชัดเจนครับมาดูกันครับครั้งแรกครับ ในพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่3ข้อที่7ถึงข้อที่8แบบพระบาลและ แม่อาเชรานะครับ เป็นพระที่อยู่ในสมัยของชาวที่เป็น ในดินแดนคานาอันนะครับพระบาอันเนี่ยก็ถ้าสมมุติว่าใครเคยดูหนังภาพยนตร์เนี่ยก็คือเบเอลเซบูครับเป็นพระแห่งที่เขาบอกว่าเป็นเจ้าแห่งแมลงวันครับสมัยก่อนเนี่ย เวลามีแมลงวันมาตอมอาหารเนี่ย มันหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่นั้นครับที่มีอาหารล้นเหลือจนแมลงวันมาตอมครับ พระบาอันเนี่ยในสมัยก่อนก็เป็นพระที่อวยพรเรื่องทางด้านของเศรษฐกิจนั่นเองนะครับ อิสราเอลหลงลืมไปนับถือพระที่อวยพรด้านเศรษฐกิจครับพระเจ้าทรงพิโรธครับอิสราเอลอย่างมากก็เลยขายไปในกษัตริย์คูชันริชาทาริมและอารัมนาหะราอิมครับ อิสราเอลตกใต้อำนาจของกษัตริย์ต่างชาติถึง8ปีครับ สุดท้ายก็มีผู้วินิจฉัยไปช่วยเขาออกมาครับ นี่คือครั้งแรกครับที่อิสราเอลหลงไปครับ ครั้งที่2ครับในผู้วินิจฉัยบทที่3ข้อที่14ครับอิสราเอลไปขึ้นอยู่กษัตริย์เอกลงแห่งเมืองโมอับครับ เป็นเวลา18ปีครับ ลองบวกตัวเลขดูนะครับครั้งที่3ครับผู้วินิจฉัยบทที่4ข้อที่2ถึงข้อที่3ครับอิสราเอลครับตกไปเป็นทาสของกษัตริย์ยาบินแห่งคานาอันครับ สุดท้ายครับ ตกเป็นเมืองขึ้นถึง20ปีครับ มาดูครั้งที่4ด้วยกันครับผู้วินิจฉัยบทที่6ข้อที่1ครับคราวนี้อิสราเอลครับตกไปอยู่ในมือของชาวมีเดียนครับเป็นเวลาถึง7ปีครับชาวมีเดียนนี้เป็น ลูกหลานของอับราฮัมนะครับเป็นลูกของเมียคนที่3นะครับมี ภรรยาที่เป็นทาสใช่ไหมครับแล้วก็มี นางราเชลแล้วก็มีอีกคนหนึ่งครับที่ อับราฮัมไปมีลูกด้วยหลังจากที่นางราเชลเสียชีวิตนะครับ มีเดียนก็เป็นคนที่ถ้าจะจำกันได้ตอนที่พี่น้องของ Joseph เอาไปขายก็ขายให้กับชาวมีเดียนเองนะครับเพราะตาของโมเสสก็เป็นชาวมีเดียนครับหรือคุณเยโธรนั่นเองนะครับเป็น7ปีครับ หลังจากนั้นครับในผู้วินิจฉัยบทที่13ข้อที่1ครับครั้งที่5ครับอิสราเอลก็ทำสิ่งชั่วร้ายอีกครับพระเจ้าเลยมอบเขาไว้ในชาวฟิลิสเตียครับเป็นเวลา40ปีครับ ฟิลิสเตียเนี่ยเป็นชนชาติที่ชอบทะเลาะกับอิสราเอลอย่างมากครับตามประวัติศาสตร์เนี่ยถ้าจะให้ชัดเจนหรือเข้าใจมากขึ้นครับฟิลิสเตียเป็นชาติแรกที่สามารถผลิต อาวุธเหล็กคุณภาพดีได้เป็นชนชาติแรกของบริเวณแถบนั้นครับพูดง่ายๆเป็นเมืองที่มีสารยานุภาพทางด้านอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์อย่างมากครับ ในพระธรรมกิจการครับก็มีพูดถึงชาวฟิลิสเตียบอกว่าคนเกาะครีตที่เป็นคน ไว้ใจไม่ได้นิสัยไม่ดีนั่นแหละครับชาวฟิลิสเตีย สรุปครับว่าอิสราเอลเนี่ย ไปอยู่ในเมโสโปเตเมีย8ปีโมอับ18ปีคานาอัน20ปีมีเดียน7ปีครับและชาวฟิลิสเตียอีก40ปีครับ สรุปครับรวมความครับ พระคัมภีร์ อิสราเอลหันไปจากทางพระเจ้า 5 ครั้งรวมทั้งหมด 93 ปีไม่ขาดไม่เกินครับ หมายว่าไงครับ พระเจ้าครับไม่นับเวลาที่อิสราเอลหลงหายไปจากพระพักตร์ของพระเจ้าครับ ผมได้ข้อคิด 2 เรื่องที่น่าสนใจครับ ข้อคิดแรกก็คือว่าหลายครั้งครับ พระเจ้าไม่จดจำช่วงเวลาที่เราทำผิดต่อพระองค์ครับ พระองค์ไม่เคยนับ พระองค์ไม่เคยใส่ใจ พระองค์ลืมมันไป และพระองค์ไม่เคยนับไว้ในใจของพระองค์ครับ วันที่เราหลงหายหรือว่าออกไปจากทางของพระเจ้าครับ อีกมุมหนึ่งครับ พระคัมภีร์บอกว่าหลายครั้งนั้นพระเจ้าจะอวยพรให้ชีวิตของเราครับ มีชีวิตที่มีวันคืนแห่งความ well being ครับ บางคนอาจจะมีเงินเยอะครับ แต่มี poor life แต่พระเจ้าสัญญาว่าจะให้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมกับเรานับวันคืนครับ ในวันที่เราหลงไปจากทางของพระเจ้าครับ ก็เปรียบเสมือนกับการที่เราสูญเสียวันเวลาที่พระเจ้าจะนับได้ในสายพระเนตรของพระองค์ไปด้วยเช่นเดียวกันครับ